สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับที่ช่องKaMP Share Hub นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้งาน Macro เบื้องต้นนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วมันสะดวกยังไงนะครับในการทำงาน หรือในการที่จะเอาไปใช้นะครับ ในส่วนของ Macro เบื้องต้นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Copy ข้อมูลที่เราทำซ้ำๆอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อให้มันสะดวกรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับในการทำงาน ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เราต้องการจะนำไปใส่ใน Database ที่เรามีอยู่นะครับ ก็จะต้องมานั่ง Copy แล้วก็นำข้อมูลไปวางนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ โดยการสร้างข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลนะครับไปใส่ในฐานข้อมูลครับ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การสร้าง Macro นะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับเซฟไฟล์นะครับ โดยปกติแล้วไฟล์ของเพื่อนๆนะครับ ที่ทำงานปกตินะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็น .xlsx นะครับ ซึ่งนามสกุลตัวนี้จะยังไม่สามารถใช้งาน Macro ได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการสร้าง Macro แล้วมีการแก้ไข Macro นะครับ ก็ควรจะสร้างไฟล์ Excel ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเปลี่ยนนามสกุลของ Excel ตัวนี้นะเป็น .xlsm นะครับ ก็จะทำให้สามารถใช้งาน Macro ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เมื่อเลือกนามสกุลเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกไฟล์เลือกที่เก็บไฟล์แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ ครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การสร้าง Macro กันเลยนะครับ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเกริ่นไว้นะครับ ว่าเราต้องการนำข้อมูลที่เราบันทึกนะครับ ในใบเสนอราคานะเพื่อเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลนะครับ ที่จะเอาไปใช้ในอนาคตนะครับ โดยฐานข้อมูลนะครับ ก็จะเก็บในลักษณะนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องมานั่ง Copy ทีละบรรทัดนะครับ เพื่อนำมาใส่ในฐานข้อมูลนะครับ มันก็จะเสียเวลายุ่งยากนะครับ โดยวิธีการที่เราจะทำง่าย ๆนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลตรงนี้ออกก่อนนะครับ โดยนะครับเราจะต้องเตรียมข้อมูลสำหรับที่จะนำไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลก่อนนะครับ โดยเราก็จะไป Copy นะครับ หัวตรงนี้นะครับมาเพื่อนำมาใช้งานนะครับ ว่าเราต้องการใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ มาต่อกันที่เลขที่เอกสารสำหรับเลขที่เอกสารนะครับ เราก็พิมพ์เท่ากับ แล้วก็มาที่ช่องเลขที่เอกสารนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ เราจะต้องล็อกเซลล์ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อเวลาที่เรา Copy สูตรแล้วไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ เราก็กด เอฟ สี่ หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นดอลลาร์ M ดอลลาร์หกนะครับ เป็นการล็อกช่องนี้ไว้เลยนะครับ ไม่ให้เคลื่อนย้ายนะครับ เวลาเรา Copy วางแบบนี้นะครับ เขาก็จะยังเป็นช่องเดิมนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นที่เดิม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เป็นล็อกไว้นะครับ เขาก็จะเคลื่อนมาอย่างนี้ครับ ข้อมูลมันก็จะไม่ถูกต้องนะครับ วันที่ก็เช่นเดียวกันครับ เท่ากับวันที่แล้วก็กด เอฟ สี่ หนึ่งครั้งครับ วันที่กำหนดส่งนะครับ เท่ากับวันที่กำหนดส่งกด เอฟ สี่ หนึ่งครั้ง ยืนราคากี่วันเท่ากับ ยืนราคาช่องนี้ เอฟ สี่ and ช่องนี้ เอฟ สี่ ครับ ก็จะได้เป็น เจ็ด วัน เครดิต เท่ากับ ช่องนี้นะครับ เครดิต แล้วก็กด เอฟ สี่ ล็อกไว้ เครดิต รหัสลูกค้าเท่ากับ รหัสลูกค้าก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ถัดมาที่รหัสสินค้านะ ในส่วนนี้เราจะไม่ล็อกนะครับ เพราะว่าข้อมูลจะต้องตรงกันนะครับ เป็นช่องเดียวกันนะครับ เท่ากับรหัสสินค้าก็คือช่องนี้นะครับ พอลงมาอยู่บนนี้ก็จะเป็นรหัสของช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่คนละแบบกันครับ จำนวน เราก็ใส่จำนวนครับ เท่ากับ ราคา ส่วนลดนะครับ ใส่ส่วนลด พนักงานขายนะครับ ก็มาที่ช่องพนักงานขาย ตรงนี้นะครับ พนักงานขายก็ ล็อกไว้เหมือนกันครับ ไม่ได้เคลื่อนตามนะครับ กด เอฟ สี่ ครับ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ Copy นะครับ วางไปเลยครับ ข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ในส่วนถัดมาเราจะมาลองพิมพ์ข้อมูลนะครับ สมมุตินะครับเป็นเลขที่ Q สองสี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ วันที่โอเคเป็นวันนี้ today ที่เป็นวันนี้นะครับกำหนดส่ง วันที่ สามสิบทับหกทับสองสี่ นะครับ ยืนราคากี่วัน เจ็ด วัน อ่ะ เจ็ด วันนะครับ เหมือนเดิม เครดิตนะครับ เราก็พิมพ์รหัสลูกค้าไปนะครับ เป็น C ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ แล้วกัน มีไหมนะ อ่า มีนะครับ เครดิต หกสิบ วัน ข้อมูลตรงนี้ก็จะมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ในช่องของรหัสสินค้านะครับ เราก็กรอกรายการสินค้าไปเลยนะครับ เค ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อสินค้าก็อย่างที่เราไล่ลิงก์สูตรไปในคลิปก่อนแล้วนะครับ จำนวน สิบ ส่วนลดมีไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้ามีก็ใส่ K ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ สิบเหมือนกัน ครับ K ศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ สิบชิ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้สมมติว่ามีส่วนลดสิบบาท ซื้อสิบก้อนครับ ลดสิบบาท ไปเป็น K ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ มีไหม โอเค มีสมุดปกแข็งครับ ยี่สิบเล่มครับ ลด ยี่สิบบาท โอเค ก็จะจะได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับ ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ จะให้เขา รันไปใส่นะครับ ก็คือเราต้องการข้อมูลแค่ตรงนี้ถูกไหมครับ เราจะไม่ต้องการข้อมูลทั้งหมด ที่จะต้องมา เอาไปทั้งหมดเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา copy ทั้งหมดไปเลยนะครับ มันก็จะทำให้พื้นที่ แล้วก็ข้อมูลมันจะไม่ถูกต้องนะครับ ในการนำไปออกใบเสร็จหรือบิลเงินสดต่อไปนะครับ วิธีการถัดมานะครับ เราต้องการข้อมูลเฉพาะแค่ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ Formula ก่อนนะครับ ตัว Formula ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างข้อมูลหรือสูตรนะครับ เพื่อที่จะนำสูตรตรงนี้ไปใส่ไว้ใน Macro ทีนึงนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็อันนี้ผมก็มีมีทำไว้แล้วนะครับ ก็เป็น quotation data นะครับ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยกดที่ new นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สร้างชื่อนะครับ โดยปกติแล้วก็จะสร้างให้มันสอดคล้องกันนะครับ ผมก็จะสร้างเป็น copy to quotation โดยปกติจะเว้นวรรคไม่ได้นะครับ จะต้องติดกันหรือก็มี underscore คั่นอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ติดกันไปเลยแล้วคั่นด้วยตัวใหญ่แทนนะครับ to ใส่เป็นสองแล้วกัน เสร็จแล้วอันนี้ก็ scope ก็ให้อยู่ใน workbook นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ใส่ไว้ใน workbook เลยนะครับ คอมเมนต์ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรง reference นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเท่ากับ offset นะครับ จะใช้สูตร offset นะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของ offset นะครับ ผมจะให้เริ่มต้นที่ตัวเลขที่เอกสารแล้วกันนะครับ เพราะว่าเลขที่เอกสารเป็นจุดที่มันจะต้องกรอกข้อมูลนะครับ เป็นจุดที่จะต้องมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดลูกน้ำหรือคอมมานะครับ ให้เรานับลงมานะครับ ตรงข้อมูลตรงนี้นะครับ อยู่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ นับจากตรงนี้ลงมานะครับ ก็จากบรรทัดที่หกนะครับ ลงมาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ข้อมูลของเรานะครับ จะอยู่บรรทัดที่เก้านะครับ เราก็ใส่เลขเก้าลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่คอมมาข้อมูลตารางตรงนี้นะครับ อยู่ในคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ นับจากตัวที่เราบันทึกตรงนี้นะครับ จาก M นะครับ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อยู่ในคอลัมน์ที่สี่นะครับ เราก็ใส่เลขสี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ให้เขาไปหาตารางให้เรานะครับ ว่าจะเริ่มจากตารางตรงไหนนะครับ ถัดมา เราก็ใช้สูตรเขานะครับ โดยที่ทำไมต้องใช้เขาเพิ่มเข้ามา เพราะว่าในการเสนอราคาแต่ละครั้งนะครับ อาจจะมีรายการสินค้าที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็เราเลยต้องใช้การเขาจำนวนตัวเลขตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่รายการนะครับ ก็ใส่เขานะครับ C O U N T เขาช่วงข้อมูลที่เราต้องการให้เขาเขาก็คือตรงนี้นะครับ นับบรรทัดนะครับ ว่ามีตัวเลขกี่บรรทัดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ ถัดมานะครับก็ในส่วนของคอลัมน์นะครับ มีทั้งหมดกี่คอลัมน์นะครับ ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีทั้งหมด สิบเอ็ด คอลัมน์ เราก็ใส่ สิบเอ็ด คอลัมน์นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับ วงเล็บปิด อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเขา อ๋อ ไม่ใช่ ต้องใส่ วงเล็บปิดอันนี้ก่อน แล้วก็ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของคอลัมน์นะครับ บางทีใส่ผิด แล้วก็ใส่ ขอเปิดนะครับ มองไม่เห็น ขยายออกมาหน่อยนะครับ ว่าเราใส่วงเล็บครบไหมนะครับ ต้องตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวสูตรเราจะไม่ถูกต้องครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้เราก็จะได้สูตรแล้วนะครับว่า จำนวนที่เราต้องการให้เขา copy ก็คือแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะเขาได้แค่สี่ มันก็จะได้แค่สี่บรรทัดนะครับ เขาจะ copy แค่ตรงส่วนนี้ไป นะครับ เสร็จจากนี้นะครับ part ต่อมานะครับที่เราต้องทำนะครับ ก็คือไปสร้าง macro นะครับ วิธีการสร้าง macro นะครับ ก็ จะอยู่ตรง developer นะครับ โดยปกติแล้วของเพื่อนๆนะครับ ถ้ายังไม่เคยเห็นเมนูนี้อยู่นะครับ ก็คลิกขวาได้เลยครับ แล้วก็มาตรง Customize Ribbon นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงส่วนของ Main นะครับ Main Tab นะครับ ให้มาติ๊กนะครับ ปกติตรง Develop ตรงนี้จะไม่ถูกติ๊กนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้ฟังก์ชันที่เป็นในส่วนของเงื่อน ในส่วนของการเขียนโปรแกรมที่มีเครื่องมือทางด้านการเขียนโปรแกรมเพิ่มเข้ามานะครับ เขาก็เลยจะซ่อนอันนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้นะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ คลิกถูก แล้วก็กดโอเคครับ ก็จะเห็นแบบนี้ขึ้นมานะ เสร็จแล้วนะครับ เวลาที่เราจะใช้นะครับ macro นะครับ เราก็จะกด Record Macro ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ การทำงานของ macro นะครับ เขาจะจับการ คลิก หรือการกด Control ที่คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยครับ เขาจะจำ เป็นรูปแบบการจำนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้มาจำเมาส์ที่เราคลิกไป วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะครับ เวลาที่เรากดไปแล้วนะครับ เขาจะจำการคลิกที่ในการคลิกลงไปแบบนี้นะครับ เขาจะจำแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำ Record Macro กันนะครับ กด Record Macro นะครับ ตั้งชื่อ Macro นะครับ ก็ ตั้งชื่อได้ตามเลยนะครับ ที่ต้องการนะครับ ขอพิมพ์เป็น M จะได้รู้นะครับว่าเป็น Macro Copy M แล้วก็ Copy to Quotation M copy to quotation นะตรงนี้นะครับในส่วนของการใส่ shortcut key นะครับ ตรงนี้สามารถใส่ได้นะครับ เพื่อที่สะดวก แต่ทีนี้เวลาที่จะใส่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะเกิดเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันไปทับซ้อนกับ คำสั่ง short key ที่มีอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไปทับตรงนั้นนะครับ อย่างสมมติว่าเราใส่เป็น Ctrl C อย่างเงี้ยครับ การที่เราจะกด Ctrl C ใน ในการทำงาน Copy เนี่ย จะไม่สามารถใช้ได้ครับ มันจะเป็นการรันมาโครตรงนี้แทนนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องใส่ละกันนะครับ ว่างไปเลยครับ มาโครตรงนี้ครับ สามารถใช้ในในที่ไหนบ้างนะครับ ก็เราให้ใช้ทั้ง workbook เลยนะครับ ส่วน description ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ได้ผลอะไรนะครับ ระวังนะครับ เมื่อเรากดโอเคไปแล้วนะครับ step การทำงานนะครับ จะต้องพร้อมนะครับ ถ้าเกิดเราข้าม step ไป step มานะครับ มันอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ก็วิธีการนะครับ กดโอเค เลย อันนี้ก็คือการเริ่ม record แล้วนะครับ ทันทีที่เราคลิกนะครับ เขาก็จะจำทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกนี่นะครับ คลิกที่ชีตนี้ก่อนนะครับ เพื่อเลือกนะครับ เสร็จแล้วให้เขามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลที่เราต้องการ Copy นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl C ก็ได้ครับ หรือคลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ Quotation นะครับ ที่เราต้องการจะวางครับ เสร็จแล้วเราก็วางเลยนะครับ กดแล้วก็วาง แบบนี้นะครับ การวางแบบนี้นะครับ ข้อมูลก็จะไม่ถูกต้องนะครับ แนะนำให้เป็นคลิกขวาแล้วก็ Paste Special แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้จะเป็นการข้อมูลโดยปกติแล้วที่เราเราจะนำข้อมูลมาเราก็ต้องมา Copy วางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Stop นะครับ ทีนี้เราไปแก้ไขมาโครกันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันรันต่อแบบนี้ได้นะครับ วิธีการนะครับก็กดมาที่มาโครตรงนี้นะครับ อันนี้คือมาโครที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อ m copy to อันนี้นะครับ ก็กด edit เลยครับ เขาจะเรียกหน้าต่าง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ step ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ชี้เขาก็จะคลิกที่ชีตที่สองครับ อ่า ชีต quotation สองครับ มันก็จะเป็น select แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น range นะครับ ก็คือ ทำการเลือกข้อมูล เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นทางการเลือกข้อมูลนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ คือคือเขาจะ บันทึกให้เราในนี้เลยนะครับ แทนที่เราจะต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับ มันก็จะสะดวกเป็นการ record ผ่าน เป็นการ record ผ่านตัว มาโครนะครับ ทีนี้เราจะแก้ไขอะไรครับ range ตรงนี้ครับ ที่เราจะ Copy เมื่อกี้ครับ ที่เราสร้างเงื่อนไขไว้นะครับ ในตัว Formula นะครับ Manager ตรงนี้นะครับ ที่เราจะเอาไปใช้นะครับ ตัว Copy to นะ เดี๋ยวขออนุญาต Copy ชื่อตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ในการนำไปใช้นะครับ ตรงเลนตรงนี้ครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เขาก็จะไปเอาคำสั่งที่เราได้เซตไว้แล้วเนี่ยครับ มาใช้งานนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนครับ ไม่เป็น dot select นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น copy เลยนะครับ dot copy นะครับ ก็คือคำสั่งที่เราเลือกเมื่อกี้ครับ ให้เขาเลือกตรงนั้นแล้วก็ copy เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้ไปไหนครับ ไปที่ sheet data ของเรานะครับ เลือกที่ sheet อ๋อ อันนี้สำหรับที่เราเห็น activity sheet เมื่อกี้นะครับ ที่เรากด Control V นะครับ ก็คือเป็นการวางปกติ ซึ่งค่ามันจะไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันชีทที่เรา copy มามันติดสูตรอยู่นะครับ วิธีการก็คือวางเป็น Paste Special นะครับ เราก็ลบขั้นตอนนี้ออกไปนะครับ ที่เราไม่ใช้นะครับ ทีนี้ในส่วนของที่เราจะให้มันเลือก select นะครับ ตรงนี้นะครับ คือโดยปกติแล้ว เวลาที่เรา copy วาง copy วางตรงนี้ครับ มันจะต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ fix อยู่ที่เดิมถ้าถ้าเกิดเรา fix อยู่ที่เดิมนะครับ มันก็จะวางข้อมูลที่มาทับกับของเดิมอยู่เรื่อยๆนะครับ ทับอยู่ที่เดิมที่เดิมเดิมข้อมูลก็จะไม่ถูกเพิ่มขึ้นนะครับ วิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนชุดข้อมูลตรงนี้นะครับ ให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็อันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนให้เขานะครับ เริ่มที่บรรทัดที่หนึ่งแทนนะครับ เริ่มบรรทัดที่หนึ่งแทน เสร็จแล้วก็ให้เขานะครับ อันนี้เราซ่อนไว้นะครับ ก็คือเขาจะไปเริ่มที่ เอ หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะลงมาอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็ select เอ หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เพิ่ม selection นะครับ dot n end นะครับ ก็คือไปที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ ที่มีข้อมูลนะครับ xl down เสร็จแล้วก็ dot offset นะครับ down offset ใส่วงเล็บนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ลงมาหนึ่งบรรทัด ศูนย์ก็คือคอลัมน์เดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เป็น dot select นะครับ ครับเพียงเท่านี้การทำงานของสูตรตัวนี้ก็คือไปบรรทัดแรกนะครับ ที่ เอ หนึ่ง ครับ เสร็จแล้วเลื่อนข้อมูลลงมาบรรทัดสุดท้ายที่มีข้อมูลครับ ลงมาอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ ก็คืออันนี้คือ offset นะครับ แล้วก็เลือกช่องนั้นครับ แล้วก็ทำการวางข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test step ไปพร้อมๆกันนะครับ โดยวิธีการทำงานนะครับ ก็ให้เรามาที่ developer นะครับ แล้วก็มาที่ macro กดเลือก macro ที่เราต้องการ run นะครับ แล้วก็เลือก run หรือว่าเราต้องการดู step เช็ค step นะครับ ก็กด step into นะครับ เสร็จแล้ววิธีการเช็คทีละ step นะครับ ก็ให้เรากด เอฟ แปด นะครับ แถบจะเห็นแถบสีเหลืองครับ ก็คือการทำงานมาที่คลิกที่ quotation tool นะครับ select นะครับ step ถัดมาที่เขาจะทำนะครับ ก็คือ copy data โดยข้อมูลที่เราเลือกไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ copy นะครับ เรากด เอฟ แปด ปุ๊บ เขาจะ copy ทันทีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ step ถัดไปนะครับ ที่เขาจะดำเนินการก็คือไปที่ quotation data นะครับ เขาจะไปคลิกที่ quotation data แล้วก็กด เอฟ แปด ครับนะครับ เขาก็จะมาคลิกที่ quotation data เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเขาจะทำอะไรต่อก็คือไปที่ เอ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ไปที่ เอ หนึ่ง แล้วสังเกตนะครับ แล้วก็ step ถัดมาเขาจะมาบรรทัดสุดท้ายนะครับ ล่างสุดที่มีข้อมูลนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะออกมาที่ offset หนึ่ง สูตรตรงนี้ครับ ก็คือบรรทัดสุดท้ายที่เขาจะเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นการวางข้อมูลครับ นี่ครับ เขาก็จะวางข้อมูลให้เราเรียบร้อยนะฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ ที่เราจะไม่ต้องมานั่ง copy ทีละบรรทัดทีละบรรทัดนะครับ วิธีนะครับ ที่จะทำให้ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือการเพิ่มปุ่มในลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการเพิ่มปุ่มนะครับ ก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยให้เราไปที่ ตรง developer ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรง insert ตรงนี้นะครับ คลิกลงมานะครับ มาตรง button ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ลากปึ๊บแบบนี้เลยครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ มาโครที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าเราจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ แต่นี้เรามีสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือเราก็คลิกเลือกมาโครที่เราต้องการใช้นะครับ แล้วก็กดโอเคปึ๊บ เราก็จะได้ปุ่มที่ใช้ในการเพิ่มรายการสินค้าลง Database นะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการนะครับ เพิ่มรายการสมมติ เพิ่มรายการ เราอยากให้ฟอนต์มันตัวใหญ่หน่อยก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ไปที่ Home แล้วก็เพิ่มขนาดเปลี่ยนขนาดฟอนต์นะครับ ผมใช้เป็นโบแล้วกันนะครับ สิบหก อ่าประมาณนี้ครับ เป็นขีดเส้นใต้จะได้ไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ เวลาการทำงานอ่าเดี๋ยวผมเพิ่มรายการเพิ่มหนึ่งรายการนะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แบบนี้นะครับ ห้ารายการ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้รายการเพิ่มขึ้นมา เรากดเพิ่มตรงรายการตรงนี้ครับ ปึ๊บ ข้อมูลก็จะถูก มาถึงนี่ ที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ Database ง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียว เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ในการทำงานนะครับ แล้วเราถ้าถ้าเกิดว่าเราต้องการเคลียร์ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือ การสร้าง Macro เพื่อลบข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราเรากดปุ่มปุ๊บ ข้อมูลก็จะเป็นว่างๆแบบนี้เลยครับ เป็นการลบข้อมูลที่ง่ายครับทำในลักษณะเดียวกันครับ เป็นการสร้าง Macro นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในการสร้าง Macro วันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือต้องการให้เรานำเสนอในเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ KaMP Share Hub ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับ ในการแชร์คลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามเราไว้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย